พาคุณผู้ชมฮะไปกินเมนูพื้นบ้านกันหน่อยฮะถ้าเรามองอาจจะเป็นเรื่องแปลกนะแต่ถ้าเป็นคนท้องถิ่นคงพื้นที่เขาว่าโอ้กินมาเป็นประจำ
เออ เป็นตาแซ่บ
ก็คืออึ่งอ่างเป็นตาแซบ
เออ
แต่ตอนนี้มีการต่อยอดนะบรรจุอยู่ในกระป๋อง
โอ้โหอันนี้ไม่เคยเห็น <chuckles>
ส่งขายด้วยอาไปดูกันซินี่ที่หมู่บ้านแห่งนี้แหละครับ พาคุณผู้ชมมาไปที่แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาอำเภอสีคิ้วเนี่ยนะฮะมีการจัดทำโครงการครับหารายได้ระหว่างเรียนครับนำเอาความรู้เรื่องการผลิตอาหารบรรจุกระป๋องทำเมนูอึ่งกระป๋องฮะ
โอ้โห
แล้วก็มาขายนะครับซึ่งตอนนี้ได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าอึ่งอ่างเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่หาได้จากธรรมชาติไงเราก็ไปหาตามชุมชนตามหมู่บ้านให้ชาวบ้านช่วยกันหาหาได้เสร็จปุ๊บก็มาที่
อ่านี่ อืม
วิทยาลัยแห่งนี้นะฮะแล้วอึ่งอ่างเนี่ยเขาจะวางไข่ปีละหนึ่งครั้งในช่วงหน้าฝนนะครับก็เลยต้องนำมาแปรรูปเก็บไว้ไงบางครั้งอยากกินหน้าหนาวอ่ะหรือว่าหน้าร้อนเนี่ย
อ๋อ อ่า อยากเก็บไว้กินนาน
อยากเก็บไว้กินนานๆก็เอามาต้มแล้วก็บรรจุใส่กระป๋องนะฮะเขาบอกแบบนี้พออยู่ในกระป๋องนะฮะก็ทานได้นะเก็บได้ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีด้วยกันนะครับ
ๆอืม
กระบวนการผลิตครับก็พิถีพิถันอย่างมากครับมีการควบคุมความสะอาดใส่หมวกใส่ถุงมือใส่แมสแบบนี้นะ อุณหภูมิก็ต้องได้นะฮะก็มีระยะเวลาในการฆ่าเชื้ออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะฮะความร้อนสูงแบบนี้ก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับแต่ละกระป๋องฮะเราจะบรรจุแบบนี้นะฮะถ้าเป็นอึ่งไข่ใส่ไปสองตัว
อื ม อ่ะ ก็เต็มแล้ว
เต็มแล้วแต่ถ้าอึ่งไม่ไข่นะฮะก็ใส่ไปสามตัวนะครับแล้วรสชาติเขาบอกแบบนี้นะ
อ่ะ โอ้
มันเหมือนเนื้อปลาน้องเอ๋ยละลายในปากนี่ไงต้มอึ่งกระป๋องโคตร
อ๋อนี่ไงพอเสร็จแล้วเออ
rare item
โอ้โห
รอเป็นเดือนๆนี่เห็นไหมดูดิดูดิดูดิ
อ่า
อันนี้ เอาไหมเขาบอกว่าละลายในปากนะ
โอ้โห
เหมือนเนื้อปลานะฮะแต่มีความหนุบหนับเหมือนหนังไก่ต้ม น้ำซุปก็รสชาติแซ่บนัวนะครับหลังจากผลิตออกมาล็อตแรกฮะจำนวนแปดสิบกระป๋องก็ถูกสั่งจองจนหมดเกลี้ยงนะฮะแบบนี้ด้วยนะมีการนะฮะจำกัดนะจำนวนคนที่จะซื้อนะซื้อได้ไม่เกินสามกระป๋องนะกระป๋องละหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วตอนนี้ล็อตสามก็คือล็อตนี้นะถูกจองหมดแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็กำลังจะผลิตผลิตล็อตที่สี่ภายในสัปดาห์หน้าและพร้อมส่งขายสิ้นเดือนนี้ก็คือสามสิบเอ็ดพฤษภาคมฮะ
โอ้โหไปจองกันได้นะคะ
ครับ
ที่เพจ Facebook แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรโคราชค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ